ท่านผู้ชมเดาออกไหมว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ร้านอาหารประเภทไหน ตอนแรกเนี่ยผมเดินเข้ามาผมนึกว่าบรรยากาศเนี่ยเหมือนผมอยู่ฝรั่งเศสเลย แต่ว่าผิดแล้วครับท่านผู้ชมร้านนี้เนี่ยเป็นอาหารปักใต้บ้านเรานี่เองนะฮะ ร้านนี้เนี่ยเรียกว่าร้านบ้านขมิ้นครับ เมนูวันนี้ก็คือข้าวผัดกากหมูนั่นเองฮะ เอ๊ะข้าวผัดกากหมูคืออะไร กากหมูเนี่ยส่วนมากเขาก็ไปใส่ในก๋วยเตี๋ยวนะฮะ แต่วันนี้เนี่ยเรากินกับข้าวผัดนะฮะ เวลาท่านผู้ชมเนี่ยได้ยินคำว่ากากหมูอาจจะคิดว่าเฮ้ยกากหมูมันแต่จริงๆแล้วนะฮะผมอยากจะบอกว่าทางร้านเนี่ยทอดจนกรอบฮะจนน้ำมันของหมูเนี่ยนะฮะหายไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยรสชาติของหมูจะกรอบมากๆเลยนะฮะกินไปโอ้โหสุดยอดท่านผู้ชมฟินมากคำเดียวจบครับ ทุกคนคิดว่าอาหารใต้จะมีรสชาติที่จัดจ้านนะฮะเป็นอาหารที่เผ็ดแต่ว่ารับรองว่าอาหารจานนี้ซึ่งเป็นอาหารใต้จริงๆนะครับผมรับรองว่าทุกคนกินได้รสชาติกลมกล่อมอะ